ครับมา ย่าได้ผักมาให้เจ้าไก่ กินกันอย่างอร่อยอร่อยครับ อ่าอะไรลูกอะไร เจ้าปีใหม่ ดูแลรักษาลูกสามตัวให้ดีนะ ตายไปสองตัวละ จะ สร้อยเงินสร้อยทอง คู่สร้อยเงินสร้อยทองนะนี่ ไก่คู่งามนะคุณ คู่นี้แสนห้านะนี่ เพิ่นให้ราคาแสนห้าเนี่ยแต่ไม่ขายนะ เลี้ยงไว้เชยชม ไก่คู่งามนี่ นามมงคล เจ้าสร้อยเงินสร้อยทองนะลูกนะ มันมีชื่อนะนี่ สร้อยเงินสร้อยทอง ให้ราคาแสนห้า ไม่ขาย เลี้ยงไว้ดูแล เลี้ยงไว้ได้เชยชมนะลูกนะ จูจี้ จูจี้ ไปไปรอที่สะพานเดี๋ยวข้าไม่ได้อาหารจะมา ไป ชิ นี่รอสะพานน่ะ ไม่ได้อาหารจะมาดูไข่ก่อน นับยอดไข่ เช้านี้ มีกี่ฟอง สี่ สี่แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า โอ้รวมแล้วได้เก้าฟองนะครับ เช้านี้ นับวันที่สิบเก้า พฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหก ไข่เจ้าน้องใหม่นับได้เก้าฟอง สี่ สี่ แปดบวกหนึ่งก็เป็นเก้านะครับโอ้สุดยอดสุดยอด โชคดีโชคดี เก้าฟองแล้วนะครับ สุดยอด ไข่ได้เยอะมากเจ้าน้องใหม่ ตัวเขาเล็กๆนะ ตัวเขาไม่สู้ใหญ่นะ แต่ไข่ ออกมาได้ เช้านี้ได้เก้าฟองนะนี่ตัวเขานะครับ ตัวไม่สู้ใหญ่ แต่ไข่ได้ดี ไข่ได้เยอะ บ้าๆอยู่ด้วยกันดีๆลูก